ห้าสถานีให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มจาก รถคันนี้นะครับคันนี้ จะเป็นสถานีที่หนึ่งนะครับสถานีหนึ่งใช้ในการตรวจสภาพรถยนต์ทั่วไปก่อนนำไปใช้งานนะครับใช้คันนี้ นะผมจะมีจะมี ใบ checklist ให้แต่ละคนนะครับใบ checklist นะครับมีการหน้าหลัง นะหน้าหลังนะครับ ให้พวกเรานะครับทำการตรวจตามรายการนี้เลย นะ ตรวจสภาพยาง และแรงดันลมยาง นะก็ให้เราทำการตรวจตามรายการนี้นะครับถ้าอันไหนที่เรามันปกติก็เราก็ติ๊กช่องปกติถ้าไหนติ๊กแก้ไขก็ติ๊กแก้ไขแล้วเขียนได้ว่าควรแก้ไขอะไรบ้างหรือต้องเปลี่ยนก็เขียนต่อท้ายว่า เปลี่ยนเพราะอะไรเข้าใจไหมครับหน้าหลังนะครับตรงนี้นะครับระยะฟรีพวงมาลัย นะเราก็ทำการตรวจเช็คระยะฟรีพวงมาลัยว่าเป็นไงบ้างถ้าปกติก็ติ๊กปกติถ้าแก้ไขก็ติ๊กแก้ไขแล้วเขียนได้ว่าควรแก้ไขอะไรหรือเปลี่ยนพวงมาลัยทั้งชุดก็เขียนติ๊กตรงเปลี่ยนแล้วบอกว่าเปลี่ยนพวงมาลัยทั้งชุดเพราะอะไรนะครับข้างหลังเหมือนกันนะครับ ความตึงสายพานนะตรวจความตึงสายพานเราก็ทำการตรวจความตึงสายพาน ยกเว้นนิดหนึ่งนะครับ ยกเว้นหนึ่งนะครับมันมีบางตัวที่เวลาตรวจจะต้องสตาร์ทเครื่องผมแนะนำว่าอย่าสตาร์ทเครื่องเพราะอะไรเพราะถ้าเราสตาร์ทถึงคนที่สิบหม้อน้ำเริ่มร้อนแล้ว ทำการตรวจหม้อน้ำไม่ได้แล้วเพราะนั้นไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับ ตรวจเท่าที่ตรวจได้ โอเคนะครับอันนี้นี่ไม่ยาก นะใครสงสัยไหมครับ ให้เวลาทั้งหมดสามสิบนาที นะครับสามสิบนาที
ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องก็แอร์ก็ไม่ต้องเช็ค
เออแอร์ตัวนี้เวลาเปิดซึ้งแจปุ๊บเปิดพัดลมมันทำงาน เช็คพัดลมโอเคเช็คพัดลมนะครับเข้าใจกันนะครับ ต่อไปหันหลังกลับมานะครับ รถสองคันนี้นะครับรถสองคันนี้
อาจารย์ประภาส
เราจะมาทำการ
อาจารย์
ทดสอบเรื่องของการเปลี่ยนแบตเตอรี่และตรวจสอบแก้ไขวงจรไฟฟ้านะครับ การเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ การเปลี่ยนแบตเตอรี่ผมจะสมมติว่าเอาแบตลูกนี้เป็นแบตที่อยู่รถนะครับเพราะว่าเคยเมื่อก่อนเคยใช้งานจริงเอาถอดงานจริงจากรถขึ้นมาปรากฏว่า ผู้รับการทดสอบนะครับขัน แตกหมดนะครับหรือบางคนเวลายกไม่มีแรงยกปรากฏว่ายกจากตัวของ รถยนต์มาเนี่ยนะครับเอาแบตไปฟาดกับตัวของไฟหน้า นะครับเพราะนั้นผมจะสมมติว่าตัวนี้เป็นแบตที่อยู่รถนะครับทำการถอดขั้วแบตเตอรี่ ขั้วแบตถอดขั้วไหนก่อน ใส่ขั้วไหนก่อนครับ มีผลไหม เหตุผลคือ ต้องการการช็อตใช่ไหมครับ ถูกต้องนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าขั้วบวกเนี่ยเวลาที่กระแสไฟปุ๊บเนี่ยมันมามันไปเนี่ยมันจะไปแค่ตัวของแผงฟิวส์นะครับไปที่ตัวของซิงแจใช่ไหมครับแล้วไปที่ตัวมอเตอร์สตาร์ทแต่ถ้าเป็นขั้วลบปุ๊บเนี่ยนะครับไฟขั้วลบมันจะลงกาวที่ตัวถังนะครับเพราะฉะนั้นที่ ทุกส่วนที่เป็นเหล็กจะมีไฟขั้วลบไปรออยู่เพราะฉะนั้นเราต้องตัดวงจร ตัดขั้วลบก่อนเวลาใส่ใส่ขั้ว บวกก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ทำการตรวจเช็คแบตเตอรี่นะทั้งสองลูกนะครับตรวจเช็คแบตเตอรี่ตรวจเช็คอะไรบ้าง น้ำกัน สภาพ แผ่นธาตุนะครับทำความสะอาด ตัวที่เคยใช้ไหม เคยสินะพวกเราอายุเท่าเขาผมนั่นแหละนะครับเรียนมาเมื่อตอนปวช สองไฟฟ้ารถยนต์ครูหยิบมาซึ่งเขาเรียกตัวอะไร นะครับตัว ค่าวัด ความถ่วงเฉพาะแบตเตอรี่หรือค่าถอพอหรือมันเรียกว่าไฮโดรมิเตอร์ นะครับไฮโดรมิเตอร์ใช้การดูด น้ำกรดที่อยู่ในแบตเตอรี่ขึ้นมา ปึ
ฮัลโหล
๊บถ้าตัวของ
อ่ะ
แบตเตอรี่ไฟไอ้ลูกแก้วแท่งที่อยู่ข้างในเนี่ยมันก็จะลอยขึ้นมาอยู่ระดับตัวสีเขียว
ฟ้าก็
แต่ถ้าแบตลูกไหนไม่มีไฟไอ้ตัวนี้มันก็จมไปอยู่ที่ตัวสีแดง
ฟ้าสูบเจ ตัวแรกเก่าๆว่ะ
นะมันเป็นเครื่องมือโบราณ
บ่นั่นใจว่าอยู่ว่ะ
นะแต่ข้อสอบมีใช้อยู่นะครับ
มีอยู่อะแต่บ่ฮู้ว่ามีวะ
เวลาใช้ตัวนี้แนะนำนิดนึง
อยู่บ่
มันเป็นแท่งแก้วที่
มันพังอะเด้
เปราะบางมาก เมื่อก่อนมีห้าอันตอนนี้เหลือสองอันแล้ว
เอาเอาอย่างมัน
เพราะนั้นเวลาหยิบใช้วาง มันลองนิดนึง นะครับและแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับเวลาที่เราทำการดูขึ้นมา
อ๋อฟ้าเอาฟ้าใช้ได้บ่ ฟ้าใช้ได้ใช้ได้ไม่มีครับ
บางคนด้วยสายตาไม่ดีพอดูปุ๊บยกมาส่องดู
เดี๋ยวต้องหาของพอดีผมอยู่สุพรรณอยู่เดี๋ยวโทรบอก
เกิดอะไรขึ้น น้ำกรดหยดไปปะไปปะไปปะเพราะนั้นเวลาดูปุ๊บนะครับไม่ต้องยกมาดูข้างในมัน นะไม่ต้องยกมาครับก้มมันดูนิดนึงแล้วก็ทำการบีบคืนไป โอเคนะครับ นะเพราะผมห่วงมากเรื่องของที่น้ำกรดมันกระจายเต็มโต๊ะ นะ เสร็จแล้วเรื่องการตรวจสอบตรวจสอบแก้ไขวงจรไฟฟ้านะครับทั้งสองคันนี้ นะครับได้ทำการวางยาไปแล้วทำการตรวจสอบวงจรไฟฟ้ามีอะไรบ้างวงจรไฟฟ้ามีอะไรบ้างครับ ไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟแต่ไฟเบรกไฟฉุกเฉินไฟรี ไฟถอย นะครับ นะให้เราทำการแก้ไขปัญหาที่ เกิดขึ้น นะครับ ไม่ลึกไม่ลึกครับวงจรที่เราวางยาไม่ลึกคงจะไม่ไม่ถึงขั้นไปรื้อสายไฟคงไม่ถึงขั้นรื้อ
ครับ ครับผม
ไม่ถึงขั้นรื้อสลับสายไฟเอาแค่พื้นฐานเราครับถ้าเจอก็แก้ไข นะเวลาเจอแก้ไขนะครับเราใช้เครื่องมือ
เหรอ อ่า
เคยใช้ไหม หรือว่าใครเคยใช้ตัวนี้
อ่าชิบหายแล้วโอเคโอเค
นะครับ
พอดีผมอยู่สุพรรณอยู่ผมอยู่สุพรรณอยู่
นะ ใช้เครื่องมือนะครับวัดไฟฟ้า
ครับเอาเอารถมาจอดไว้ได้
นะ สมมติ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 เราไปเจอฟิวส์หนึ่งตัวมันขาด
ไม่ผมอยู่สุพรรณไงผมต้องกลับไปไงผมกลับไปถึงน้องก็เออเออน่าน่าจะทันอยู่
โชะ นะฟิวส์ตัวมันขาด ฟิวส์เนี่ยเวลาตรวจสอบเราดูดูจากอะไรครับตาเปล่าใช่ไหมส่องดู
น่าจะทันอยู่
แล้วเคยเจอไหมไอ้เพศที่ว่า
ครับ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 
มันขาดแต่ตัวเนี้ย
ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปถังแก๊สมาด้วยนะ
ตะกั่วไม่ขาดเคยไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้
ครับ
มิเตอร์ในการตรวจเช็คมัน นะครับใช้มิเตอร์ทุกครั้งในการตรวจเช็คมันนะครับ
เสียงเขาเยอะจังวะฮัลโหล ครับ
รีเลย์เคยตรวจสอบใช่ไหมครับ รีเลย์วิธีการตรวจสอบรีเลย์ ตรวจสอบยังไง
ไม่ทันพอดีผมอยู่สุพรรณ
โอเคนะใครไม่เคยมั้งครับ เก่งมากพวกเราโหสบายใจอย่างนี้
ครับเป็นพรุ่งนี้พรุ่งนี้เข้าไป
ผ่านแน่ๆ
ครับ
นะให้เวลาทั้งหมดสามสิบนาทีนะครับสถานีนี้ ใครใส่อะไรไหม ไม่มีขอบคุณครับเก่งมากไป อ่ะต่อมา อ่ะเหยียบมาครับเหยียบมาเหยียบมา ข้อทดสอบนี้นะครับเป็นเรื่องของการปรับตั้งสายพานอัลเทอร์เนเตอร์รู้จักอัลเทอร์เนเตอร์ไหม อัลเทอร์เนเตอร์คืออะไรครับ ไดชาร์จเองนะครับ คำสั่งมาเนี่ยให้ทำการปรับตั้งแต่จริงแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องการถอด สายพานออกมา ถอดไปเลยนะ นะครับถอดออกมานะครับทำการตรวจเช็คตรวจสอบแล้วทำการใส่ไปพร้อมปรับตั้งให้เรียบร้อยนะครับจะใช้ เครื่องตัวนี้ นะครับเครื่องตัวนี้หรือถ้า ถ้าเวลาไม่พอพวกเราทำการทดสอบยี่สิบคนเวลาจะไม่พออาจจะเอาเครื่องรถอีซูอีกคันหนึ่งทำการทดสอบ เดี๋ยวดูก่อนดูเรื่องของเวลาก่อน โอเคครับฐานนี้นี่ไม่ยากนะครับพูดง่ายคือถอดสายพานมาใส่ไปแล้วปรับตั้งมันจบเลย แค่นั้นเองแต่แนะนำนิดนึงเรื่องของการงัด ผมห่วงมากเพราะบางคนบางคนเวลาที่งัดปุ๊บเนี่ยด้วยความรีบร้อนด้วยความไม่สังเกตนะครับเพราะว่าเมื่อสักสองที่แล้วผมทำการสอบเด็กเทคนิค ใช้รถนิสสันปรากฏว่ามันงัดปุ๊บ นะครับขั้ว ตูดชาร์จก็หักนะครับสวิตช์วัดความร้อนก็หัก หักหมดเพราะอะไรเพราะเวลาที่ทำการงัด ไม่ได้ดูว่าจุดที่เรางัดอยู่ตรงไหน นะครับเพราะนั้นก่อนที่ทำการงัดนะครับ ดูเล็กน้อยนะครับให้ปลอดภัยไว้ ครับสถานีนี้ไม่ยากนะครับแต่จุดหักคะแนนมีเยอะ ในเรื่องของความปลอดภัยในการทำงาน โอเคนะครับสถานีนี้นะครับ
สงสัยถามได้นะครับ
สรุปง่ายๆคือถอดสายพานมาใส่สายพานไปปรับตั้งจบเลย โอเคครับ
ขออนุญาตครับ
ครับผม
ความตึงประมาณต้องเท่าไหร่ครับ
ความตึงเนี่ยตำราแล้วมันจะมีเครื่องวัดเครื่องวัดความตึงสายพานอยู่แต่ปรากฏว่า เหมือนเดิม นะเอาเด็กมาสอบปุ๊บเด็กก็ใช้เป็นพังไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นความตึงสายพานปุ๊บเนี่ยก็ เอาตามที่เราคุ้นเคย สายพานยาว เวลาตึงปุ๊บมันก็ต้องหย่อนเยอะใช่ไหมครับสายพานสั้นมันต้องตึงมากขึ้น อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวกรรมการเขาจะสอบถามเราเองว่า ว่าควรตั้งความตึงสายพานขนาดไหน อ่าโอเคครับอ่าต่อมา สถานีนี้ นะครับ เป็นเรื่องของ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องและทำความสะอาดไส้กรองอากาศให้เวลาทั้งหมดสามสิบนาที นะเพราะฉะนั้นสถานีนี้จะมีที่การถ่ายขั้นตอนนะครับมีถ่ายน้ำมันเครื่องมีเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องมีทำความสะอาดไส้กรองอากาศเพราะฉะนั้นวางแผนการทำงานดีนะวางแผนดีว่า เราควรจะทำ step ไหน step ไหน เพราะผมเคยเห็นบางคนถ่ายน้ำมันเครื่องก็นั่งคอยมันเครื่องหมด พอน้ำมันเครื่องไหลหมดปุ๊บก็ค่อยไปเปลี่ยนไส้กรองอากาศผู้ผิดเปลี่ยนไส้กรอง น้ำมันเครื่อง พอเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องเสร็จก็ค่อยไปเป่าตัวของ ไส้กรองอากาศนะครับเวลาไม่พอเพราะฉะนั้นเราช่วงที่น้ำมันเครื่องมันไหล นะน้ำมันเครื่องมันไหลเราสามารถทำอื่นได้ใช่ไหมครับอ่าโอเคเพราะฉะนั้นวางแผนดีนะครับสถานีนี้นะครับ สถานี เน้นสองอย่างสามอย่างหนึ่ง มันเป็นเรื่องของน้ำมันเครื่องเพราะนั้นเรื่องความสะอาด สำคัญมาก มีคะแนนเรื่องความสะอาดเยอะพอสมควรถ้าเห็นมันเครื่องหยด หยดหรือเปิดพื้นรีบเช็ดทันที นะครับรีบเช็ดทันทีนะฮะ สองเรื่องของการถอดไส้กรองน้ำมันเครื่องเวลาถอดให้ใช้คือมือถอดนะครับแต่เวลาที่ทำการใส่ เอาแค่มือขันแน่นพอ นะอย่าใช้เครื่องมือนี้ครับเพราะว่าถ้าใช้เครื่องมือปุ๊บเนี่ยพวกเรายี่สิบคนทุกคนอัดด้วยเต็มแรงเหมือนงานจริงเรียบร้อยพัง นะเอาแค่สมมตินะผมดูเรื่องขั้นตอนเป็นหลักสำคัญว่าเราทำงานถูกต้องหรือเปล่า ใช้มือหมุนให้แน่นจบเลยพอแล้วแต่ถ้างานจริงปุ๊บเราต้องทำการ ไขใช้มือไขรอบหนึ่งใช่ไหมครับอ่านะครับ เหมือนกันน็อตก้นอ่างเอาแค่ตึงมือพอ นะ เพราะพวกเรายี่สิบคนถ้าตึงมือทุกคนถ้าแน่นทุกคนปุ๊บตามสเปคทุกคนเรียบร้อยพังหมดเอาตึงมือ นะครับตึงมือ พอทำการ ถ่ายมันเครื่องนะครับเปลี่ยนไส้กรองมันเครื่องทำความสะอาดไส้กรองอากาศผมจะใช้เครื่องตัวนี้ ถอดกรองอากาศมาแล้วค่อยเป่าตู้สีฟ้าเห็นไหมครับ เป่าตู้สีฟ้าเดี๋ยวผมจะหาสายลมกับตัวของปืนลมมาให้ นะพอทุกอย่างปุ๊บเติมมันเครื่อง วัดน้ำมันเครื่องให้ได้หลับเรียบร้อยปุ๊บนะครับเราจะมาทำการ นะ อ่านตัวของ ปัจจัยปอนด์ที่ผมตั้งไว้เพราะอะไรเพราะถ้าเป็นงานจริงแล้วปุ๊บเวลาที่เราทำการไขน็อตก้นอ่างต้องใช้ปอนด์อัดใช่ไหมครับ แต่ตรงนี้ผมสมมุติว่าเราเอาตึงมือแล้วเรามาทำการอ่านปัจจัยปอนด์หรือตั้งปัจจัยปอนด์ตามที่อาจารย์เขาบอก นะเพื่อทำการดูว่าเราสามารถที่จะทำการ ใช้ปัจจัยปอนด์เป็นหรือเปล่าตามค่าที่กำหนด นะบางทีผมอาจตั้งไว้ที่ อ่านยื่นให้เราอ่ะอ่านปัจจัยปอนด์ ให้ฟังเราไม่มีปัจจัยปอนด์มีสองส่วนคือส่วนที่เป็นนิวตันเมตรกับส่วนที่เป็นฟุตปอนด์แล้วแต่เราถนัด เอามาหนึ่งค่าค่าไหนก็ได้ บางคนคุ้นเคยที่อู่ใช้นิวตันเมตรก็จะอ่านนิวตันเมตรฟังบางอู่คุ้นเคยฟุตปอนด์ก็อ่านฟุตปอนด์ฟัง โอเคนะครับเคยใช้ไหมปัจจัยปอนด์
อ่าของในฟุตบอลอันนี้ครับ
ฟุตปอนด์
ยกหมดแล้วนะ
ตัวย่อภาษาอังกฤษมีอะไรบ้างฟุตปอนด์ ตัวย่อภาษาอังกฤษ เอฟ ที คือฟุตปอนด์ถ้านิวตันเมตรล่ะ เออถ้าขึ้นถ้าหันไปดูปุ๊บเป็น N ก็คือนิวตันเมตรถ้าหันไปดูปุ๊บ เอฟ ที คือฟุตปอนด์ง่ายๆแล้วลองอ่านค่าตามนั้น โอเคนะครับทุกครั้งจะจบด้วยการอ่านปอนด์อ่านปอนด์นี่คือสมมุติว่าเราทำการ อ่านน็อตก้นอ่าง โอเคนะครับตัวนี้ ครับผม
เราเปิดอันนี้ไปเราต้องยกไปด้าน หรือแค่เอาแค่ตัวขันกองไปอย่างเดียว
ตัวขันพอไหมครับ ไม่ต้องยกไปเราก็ขันพอไปเครื่องมืออยู่ในตู้ นะครับเครื่องมืออยู่ในตู้นะครับบางคนถนัดใช้บล็อกก็บล็อกบางคนไม่ถนัดใช้บล็อกใช้ประแจธรรมดาก็ปุ่นชักได้เลย นะครับ เดี๋ยวเวลาแนะนำอีกอย่างหนึ่งครับเวลาที่เราทำการ เราทำการนะครับเทน้ำมันเครื่องคืนมาจากตัวของถาดนะครับถาดฝั่งนี้ มันเป็นถาดที่ใช้ในการเท คืนแกลลอนนะครับเวลาวาง บางคนชอบวางแบบนี้วางแบบนี้ปุ๊บมันจะมีน้ำมันเครื่องบางส่วนหยด ลงพื้นนะครับโดนตัดคะแนนนะครับเรื่องความสะอาดเพราะนั้นเวลาวาง ข้างใน กับสองเวลา พวกเราหลายคนถ่ายมันเครื่องมากเข้ามากเข้าปุ๊บเนี่ยมันมีเครื่องบางส่วนที่อยู่ในตัวถาดใหญ่ แล้วเวลาที่เราทำการยกมา มันจะมีมันเครื่องเกาะบริเวณนี้ นะแล้วเวลาที่เรามาทำการเทใส่แกลลอนปุ๊บเนี่ยมันจะหยดลงพื้นเพราะนั้นเวลาเทใส่แกลลอนพยายามเทใส่ถาดเพื่อป้องกันไม่ให้มันหยดลงพื้น โอเคนะครับเข้าใจตรงกันเพราะผมห่วงมากเรื่องฐานนี้นะครับ
ขั้นขั้นตอนอาจารย์แทรกหนึ่งขั้นตอนการถ่ายต้องเอาอะไรขั้นเบื้องต้นก่อนฮะ
คนแรก
ก่อนถ่ายครับ
step การทำงานเราเบื้องต้นทำอะไรก่อนก่อนที่ทำการถ่ายน็อตน้ำมันเครื่อง
อ่า step อ่า
ถูกต้องนั่นแหละ step เหมือนเราทำงานเลย นะครับ ครับผม
สงสัยอะไรถามได้แล้วครับถามนี้สำคัญนะครับ
พอถ่ายเสร็จปุ๊บเหมือนเหตุการณ์จำลอง แต่ว่าเราเอาน้ำมันเครื่องที่เราถ่ายมาเทใส่กระติกก่อนค่อยเท
นี่ครับผมมีเครื่องให้ ตัวนั้นจะทำต่อเมื่อสิ้นสุดแล้ว ครับผมคนต่อไปเราก็พอเราทำการเติมปุ๊บวัดเรียบร้อยสตาร์ทเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะครับพอจบงานปุ๊บเราทำการน้ำมันเครื่องในถาดนี้เทใส่กระลอน เทใส่กระลอนไหมเพื่อให้คนต่อไปไว้เติมเวลาเติมปุ๊บเนี่ยเราใช้กระลอนเติมนะไม่ใช่ยกถาดนี้เติมเข้าใจไหมครับเอาน้ำมันเครื่องในกระลอน อ่าเปลี่ยนกองต้องสตาร์ทเครื่องไหมเออ ใช่ไหมครับพอเราเปลี่ยนกองใช่ไหมครับแต่ถ้าไม่เปลี่ยนกองไม่เป็นไรแต่พอเปลี่ยนกองปุ๊บน้ำมันเครื่องบางส่วนมันก็ถ่ายกอง นะเราสตาร์ทเครื่องเพื่อให้น้ำมันมันวิ่งเข้าไปอยู่ในกองแล้วก็วัดอีกทีเพื่อให้ได้ระดับใช่ไหมครับงานจริงถูกต้อง อ่ะใครสงสัยบ้าง อย่าลืมแหวน แหวน เปลี่ยนทุกครั้งนะมาอยู่ในกองนี้นะครับเดี๋ยวผมหาท่าไปอีกชุดหนึ่ง อ่ะใครสงสัยไหมครับตัวนี้
สงสัยไหมถามเลยนะครับ
ถามครับ
ขั้นตอนการทำงานหนึ่งสองสาม
ไล่ step ดีนะ
step ถามได้นะครับ
ไล่ step ดีครับนะ น้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่อง ไม่ต้องรอให้มันถึงขนาดขั้นหยดนะครับเอาพอสมควรเพราะผมจะดูเรื่องของขั้นตอนเป็นหลักว่าขั้นตอนนี้เราทำงานถูกต้องหรือเปล่า นะบางคนก็พอถ่ายน็อตปุ๊บเรียบร้อยเอาเปลี่ยนกองเปลี่ยนกองใส่กองมันเครื่องเรียบร้อยปุ๊บทำความใส่กองกัดปุ๊บปิดได้เลย นะปิดน้ำมันเครื่องได้เลยไม่ต้องรอถึงขั้นหยดนะเพราะผมจะเช็คเรื่องของขั้นตอนวิธีการว่าถูกต้องเปล่า นะ ถ้าไม่ต้องครับ ผมตั้งไว้รอเฉย อ่ะโอเคใครมีสายถามบ้าง เออกองตัวนี้ กองตัวนี้เครื่องตัวนี้เวลาที่กรอบปุ๊บเนี่ยนะครับน้ำมันมันจะไหลลงถาดโดยอัตโนมัติเพราะว่ามันเป็นอยู่แนวนอน นะครับแต่ตัวนี้จะมีปัญหาเครื่องตัวนี้ นะครับเวลาที่เราทำการถอดปุ๊บ ถอดปุ๊บเนี่ยน้ำมันเครื่องมันจะไหลออกมาแล้วมันจะออกมาสายเส้นนี้ สายเส้นนี้เพราะนั้นเวลาที่เราทำการ ยกถาดลากถาดออกมาดูสายเส้นนี้ด้วยเพราะจะมีน้ำมันเครื่องหยดตลอดเวลา ดูภาพใช่ไหมครับ พอหมุนปุ๊บเนี่ยน้ำมันเครื่องที่อยู่ในกองเนี่ยมันก็จะไหล ปึ๊บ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  ลงมาสายเส้นนี้ โอเคนะเพราะนั้นเวลาที่ ดึงถาดออกมาเพื่อทำการ เทใส่กระลอนดูสายเส้นนี้ด้วยว่าว่ามีน้ำมันหยดหรือเปล่า โอเคครับ ของถ่ายออกไว้ไหนใส่ถาดนี้ แล้วจะมีกองใหม่มาให้ ครับผม
ตัวข้างล่างเราดึงไว้ข้างหน้าแล้วเราไปไปไปข้างหลังได้ป่ะ
ไปข้างหลังครับเพราะตอนนี้ตอนนี้ผมหนุนทำการหนุน หนุนแท่นเครื่องกันแล้วถ้าดึงมาข้างหน้าปุ๊บมันจะติดดึงถอยหลัง นะเดี๋ยวผมมาถาจะหาถาดเหล็กนี้อีกใบหนึ่งให้ไว้สำหรับในการลอง ตัวถาดถ่ายมันเครื่อง โอเคครับใครใส่อะไรบ้าง
กองครับอาจารย์กองปอกไงครับ
กองเป่าเปิด เปิดตู้มา
สาธิตให้ดูนะครับ
เดี๋ยวผมหาสายกาดสายลมให้ ใส่กองอากาศเข้าไปข้างใน จับเป่าปุ๊บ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 เท่านั้นเองโอเคนะ
สองมือเขาเข้าไป
นะเอากองอากาศใส่ไปข้างในก่อนปุ๊บนะครับ จับมือกองอากาศจับเป่า
ต้องเป่าให้ถูกขั้นตอนด้วยนะครับ
เวลาเป่า
ต้องเป่าถูกขั้นตอนด้วยนะ
เวลาเป่า เป่าเป่ากองอากาศนะครับเป่าไงเป่ากองอากาศ
เป่าเป่าแบบไหนก่อน
จากในออกนอกแล้วนอกในมันอยู่ตรงไหน นั่นแหละปัญหาของเราที่เราต้องรู้บ้างนะครับเป่าจากข้างในออกข้างนอกนะบางคนเวลาเป่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บพลิกกลับด้านเป่าอีกทีนึง ไม่ได้นะครับเป่าข้างเดียวจากในออกนอกเท่านั้น อ่าโอเคนะนะครับเข้าใจตรงกัน อ่าต่อไป สถานีนี้นะครับสถานีท้ายแล้วห้าสถานีเรานะครับเป็นเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ธรรมดา และน้ำมันเฟืองท้าย นะครับมีน้ำมันเกียร์กับน้ำมันเฟืองท้ายที่เราทำการเปลี่ยนถ่ายกัน นะครับ เอ่อจะใช้รถสองคันนี้ เพราะว่าเรื่องของการถ่ายมันเกียร์เนี่ยนะครับจะมีเรื่องของระยะเวลาของมันอยู่คือเรื่องของรอน้ำมันนะครับ ถ้าเครื่องนี้นะครับเครื่องนี้เวลาถ่ายถ่าย ครับเราจะทำการถ่ายแม่เกียร์นะครับลงไปในตัวของ ถาด ใบนี้ ถ่ายน้ำมันเกียร์ลงไปถาดเวลาถ่ายน้ำมันเกียร์ถอดน็อตไหนก่อน เหตุผลนะครับมีไหมครับทำไมถอดน็อตเติมก่อน
เติมไม่ได้เดี๋ยวมันถ่ายแล้วมันเติมไม่ได้
ถูกต้องนะครับนะมีเรื่องคะแนนการถอดน็อตนะครับเวลาถอดน็อต ถอดน็อตตัวเติมก่อนทุกครั้ง เหตุผลคือหนึ่ง เพื่อให้อากาศมันไหลเข้าเวลาที่เราทำการถ่ายน็อตตัวถ่ายเพราะถ้าเราทำการถอดน็อตตัวถ่ายก่อนปุ๊บเนี่ยมันจะดังบุ๊บบุ๊บบุ๊บใช่ไหมครับเอ่อถอดน็อตตัวเติมก่อนเหตุผลที่สองสำคัญมากคือ ถ้าเราไปทำการถ้าเป็นงานจริงเราไปทำการถอดน็อตตัวถ่ายก่อนน้ำมันไหลออกหมดเลยปุ๊บ น็อตตัวเติมถอดไม่ออกมีปัญหารูดหวานเจ๊ง จบเลยไม่มีน้ำมันเติมแต่ถ้าเราทำการถอดน็อตตัวถ่ายก่อน นะครับถอดน็อตตัวถ่ายก่อนปุ๊บเราถอดน็อตตัวเติมถอดน็อตตัวเติมก่อนแล้วถอดน็อตตัวถ่ายทีหลังถ้าน็อตตัวถ่ายมัน หัวรูด ขันไม่ออกอย่างน้อยมันก็มีน้ำมันเกียร์อยู่ในระบบใช่ไหมครับเราก็สามารถที่จะทำการปิดและไปแก้ไขต่อไปได้
ครับเฮีย
นะเพราะนั้นหลักการจริงแล้วคือถอดน็อตตัวเติมก่อนทุกครั้ง
ครับ
ตัวเติมนะครับเวลาถอด
อ๋อ
ถ่ายหาเครื่องตัวนี้นะครับเครื่องนี้จะใช้
ไอ้เนี่ยตรงตรงไอ้ไอ้อ่าทางเข้าทางเข้าขนส่งอ่ะซอย ซอยสี่มั้ง จะมีร้านติดแก๊สเออร้านร้านตรวจสภาพแก๊สไอ้ร้านแรกอยู่ซ้ายมือ ขับไปนะ
นะ ฝั่งนี้นะครับจะใช้เครื่องนี้เป็นตัวเติม นะอยู่แจ็คพอตว่าเราจะโดนเครื่องตัวไหนนะครับเครื่องตัวนี้เวลาใช้งานนะครับ
ครับครับมันจะเขียนว่ารับตรวจสภาพแก๊ส เอ็นจี วี อ่ะ ร้านแล้วที่มันที่มีใช่ใช่ที่มีไอ้หุ่นหุ่นพวกฮีโร่ต่างๆอ่ะ
เสียบปลั๊กมัน นะเสียบปลั๊กมัน เอาน้ำมันเกียร์
อ่าร้านนั้นมันมันในในใบนั้นจะมีเบอร์โทรเขาอยู่ครับ
ที่ทำการถ่าย เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะครับมาเติมใส่ไปช่องข้างหลัง
ไปร้านนั้นเลยครับไปร้านนั้นเลยเพราะมันมันมีโทร
ช่องหลังนะช่องนี้นะครับเทใส่ไปปุ๊บ
มีในในใบวิศวะมี
เรียบร้อยแล้ว นะเทใส่ไปเรียบร้อยปุ๊บนะครับ
ครับ ครับครับครับ
นี่คือหัวเติมมัน นะเปิดสวิตช์สีดำ นะเปิดสวิตช์สีดำปุ๊บแล้วก็ทำการบีบ เปิดน้ำมันก็ไหลไปปุ๊บ ครับน้ำมันไหลไป เราจะเติม เติม นะครับ เติมเท่าไหร่ถึงพอ เติมเท่าไหร่ถึงพอครับ เพราะเราไม่มีตัวน้ำมันเกียร์มันสุดท้ายไม่มีเหล็กวัดใช่ไหม เราดูจากอะไรที่น้ำมันมันได้ระดับที่พอดีดูจาก ล้นออกมาจากรูเติมใช่ไหมครับอ่าโอเคนะเข้าใจตรงกันนะเพราะบางคนเวลาบีบแล้วปุ๊บด้วยความที่มันปั๊มด้วยแรงตัวของ น้ำมันมันหนืดบางคนขี้เกียจบีบนะรักไก่บีบไปปั๊บปั๊บปั๊บพอปิดเรียบร้อย นะ รอจน มันล้นออกมาจากรูเติม อ่าโอเคครับโอเคนะเปิดเครื่อง บิดไป นะแล้วก็ทำการบีบเปิดนะครับ เติมให้ได้ระดับปุ๊บปิดเครื่อง จบงาน นะ สวิตช์สีแดงเป็นตัวดูด เป็นตัวดูดนะมีสายดูดอยู่เครื่องนี้มีสายดูดจากตัวของของตัวถ่ายนะครับไม่ใช้ ใช้ตัวดำตัวเดียว นะและเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เวลาที่เราเลิกใช้งานปุ๊บมันจะมีน้ำมันหยด นะหยดเวลาวาง วางให้ดีนะครับวางให้ดี นะบางคนม้วนเสกวาง เรียบร้อยเลยนะหยดนะครับเพราะนั้นวางดูว่าไอ้ปลายเนี้ย มันไม่หยดลงพื้น นะโอเคครับเวลาถ่ายนะครับเวลาทำเนี่ยพยายามทำที step หมายถึงอะไรหมายถึงถ้าเราทำการถ่ายเกียร์ก็ให้เกียร์ร้อยก่อน บางคน บางคน หวังดีวางแผนผิดนะครับพอถ่ายเกียร์ปุ๊บก็ไปถ่ายตัวของเฟืองท้ายโดยยังไม่เติม นะแต่พอเวลาที่ทำการเติมปุ๊บก็ต้องลากชุดนี้กลับมาเพื่อลองไม่ให้น้ำมันน้ำมันเกียร์มันหยดเพราะนั้นออกที step ให้จบงานไป อ่าโอเคครับ เข้าใจตรงกันอ่ะมาฝั่งนี้บ้าง